สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวเศรษฐกิจประจำรอบเย็นวันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาบริการข่าวสารนะครับที่มีการรายงานฟรีตลอดทั้งวันนักลงทุนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เข้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ สมาชิกทั่วไปก็สามารถที่จะเข้าได้เช่นเดียวกันครับ
ข่าวสารช่วงเย็นในวันนี้นะครับข่าวเศรษฐกิจของเรายังคงอยู่กันที่ประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างทางประเทศออสเตรเลียและประเทศฝรั่งเศสครับ สำนักข่าว ที เอ็น เอ็น World มีการรายงานมานะครับว่านายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันของออสเตรเลียซึ่งขณะปัจจุบันนี้นะครับอยู่ในสหรัฐอเมริกาเพื่อเข้าร่วมการประชุมหลายรายการกล่าวล่าสุดนะครับว่าได้พยายามนัดหมายเพื่อพูดคุยกับทางประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับผมเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งเรือดำน้ำครับทุกท่านแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่เขาจะอดทนพยายามต่อไปเรื่อยๆเพื่อฟื้นความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งนายกรัฐมนตรีมอริสันกล่าวภายหลังหารือกับสมาชิกรัฐสภาสหรัฐนะครับเกี่ยวกับข้อตกลงเรือดำน้ำและก็การจัดตั้งพันธมิตรด้านความมั่นคง กับสหรัฐสหราชอาณาจักรที่เรียกกันว่าออคัส ว่าเขาเข้าใจความรู้สึกผิดหวังของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ระบุว่าการยกเลิกสัญญาเรือดำน้ำเนี่ยมูลค่ากว่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเป็นประเด็นความขุ่นเคืองใจที่แตกต่างกันกับของฝรั่งเศสและก็สหรัฐดังนั้นการกลับไปประสานความเข้าใจกันกับทางฝรั่งเศสของออสเตรเลียเนี่ยจำเป็นต้องใช้เวลาคือพูดง่ายๆครับมันจะไม่ได้ง่ายเหมือนกับการที่ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะมีการต่อสายตรงคุยกันกับประธานาธิบดีอิมานูเอลมาครงครับทุกท่านนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับสรุปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างออสเตรเลียกับทางฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการสมานกันนะครับมาดูกันที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่าครับนักลงทุนล่าสุดแล้วมีการรายงานเข้ามานะครับจากบริษัท Leekoff Corporation ซึ่งเป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านการควบรวมกิจการเปิดเผยว่าจำนวนการควบรวมและก็เข้าซื้อกิจการในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีแนวโน้มแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปี หกสี่ เนื่องจากบริษัทต่างๆทุ่มเงินลงทุนเพื่อขยายธุรกิจโดยหวังว่าจะยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ทั่วโลกคลี่คลายลง ในช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้มีการทำข้อตกลงควบรวมกิจการทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ฉบับ หรือว่าเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันในปี หกสาม และก็มากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่เริ่มมีการเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งหากการทำข้อตกลงยังคงดำเนินการต่อไปในระดับนี้ ก็มีแนวโน้มว่าจะส่งให้ยอดประจำปีนี้สูงขึ้นทำลายสถิติเดิมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ สี่พันแปดสิบแปด ฉบับครับถัดมานั่งจุดครับเรามาดูข่าวของทางประเทศจีนกันบ้างดีกว่านะครับล่าสุดแล้ว Fitch Rating นะครับผมปรับลดคาดการณ์ตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ของประเทศจีนในปีนี้ลงสู่ระดับ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้านี้ที่ระดับ แปดจุด สี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีการระบุนะครับว่าการชะลอตัวลงของภาคอสังหาริมทรัพย์จีนจะส่งผลกระทบต่ออุปสงค์ภายในประเทศ นอกจากนี้วิกฤตหนี้สินของ China Evergrande ซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่อันดับที่สองของประเทศจีน ยังส่งผลกระทบต่อภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนอีกด้วยฟินส์ระบุนะครับว่าเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็ว แต่การที่รัฐบาลออกมาตรการใหม่เพื่อควบคุมบริษัทอสังหาริมทรัพย์นั้น จะส่งผลทำให้ภาคอสังหาริมทรัพย์ต้องชะลอตัว และเป็นสาเหตุให้บริษัท Evergrande มาถึงจุดวิกฤตในที่สุดนะครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดครับทุกท่าน สวัสดีครับ